โย
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญ
ครับครับปู่วันนี้ก็จะขอแนวทางของปู่เป็นเลขสูตรคำนวณล่างอย่างเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่คำนวณล่างเหมือน้เดิม
โอ ครับครับปู่ ก็มันมันเข้าแต่เลขวิ่งใช่ไหมครับปู่งวดก่อน
ผมว่ามันมันจับคู่ไป ไอ้คู่เน้นนะมันเป็นคู่สำคัญแต่มันก็ออกผิดผิดที่เนาะ
อืม ครับครับปู่ออกผิดที่ครับปู่
อืมใช่เราเราธรรมดาเราจับหนึ่งไปเป็นหลักหน่วยเอาไอ้
ครับ
สี่เป็นหลักสิบ
ครับ
สี่มันทำกลายไปเป็นหลักหน่วยอีก <laughs> อืม
ครับครับปู่ ก็คือเข้าเข้าแต่เลขวิ่งถ้าเป็นเลขวิ่งตัวเดียวของปู่ก็ไม่ค่อยพลาดใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
ครับครับ
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยตัวเน้นๆน่ะแล้วมันก็ว่างวดที่แล้วสองงวดมาแล้วนะ
แต่ ครับปู่
ตัวที่ที่เน้นไป ที่จับเป็นเป็นหลักสิบ รู้สึกมันมาหลักหน่วยทั้งสองเที่ยวใช่ไหมล่ะ
ครับ อ๋อครับครับปู่
ใช่งวดนั้นให้ ถ้าให้ศูนย์สองไปแล้วก็มันก็มาออกห้าศูนย์เนาะมันก็ไปอยู่หลักหน่วยซะ
ครับครับปู่
ที่แล้วเนี่ยตัวเน้นมันก็สี่หนึ่งสี่หนึ่งมันก็ออกห้าสี่มันก็ไปอยู่หลักหน่วยอีกสี่อ่ะ
ครับ อืมครับครับปู่
<laughs> ก็ถึงได้ว่าให้
อืม
เอฟ ซี อ่ะช่วงเนี้ยให้จับดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้
ครับครับปู่
เพราะว่าให้จับตัวเน้นนะเป็นหลักหน่อยตัวเน้นตัวเน้นมันอาจมันอาจจะไม่มาก็สองตัวก็มันอาจอาจจะมีตัวที่มาตัวหนึ่ง
ครับ อ๋อครับครับปู่แต่ว่าก็
เอาไว้เป็น
แนวทางก็มีไม่หลายตัวเนาะปู่เนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะมันปูไม่เยอะหรอก
ครับ ก็มีของปู่มีแค่สองตัวหรือว่าสามตัวแค่นี้นะครับปู่
ใช่ ใช่สอง วันนี้ก็มีสองชุดแค่นั้นนะ
อ๋อสองชุด ครับแล้วแล้วปู่พอเลขจับคู่มันไม่เข้ามันเข้าแต่เลขวิ่งนี่ปู่มีการปรับเปลี่ยนสูตรเพิ่มไหมครับปู่
ก็ตอนนี้ยังไม่ปรับนะ เพราะว่าที่ที่เขาได้ไหนเขาก็ยังบอกว่า เอาอันเดิมเอาอันเดิมเพราะว่าอันเดิมธรรมดามันเคยถูก
อ๋อครับครับปู่
มันก็จะมาเอาอันเก่า
ครับอ๋อ
อันเก่าเออ
ครับปู่
เพราะว่ามันมันไม่ได้มีเฉพาะในช่องไง
ครับครับปู่
คนที่คนที่เขามาเอาข้างนอกเขาก็ยังติดตามกันอยู่เยอะ
อืมครับครับโอ้แสดงว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาถูกกับปู่กันเยอะเลยใช่ไหมครับปู่แต่ก่อน
แต่ก่อนเขาถูกกันเยอะเขาถูกเรื่อยๆเรื่อยๆมา
อืมครับ
เขาก็ยังเรียกร้องอันเดิมอยู่
ครับครับปู่เพราะว่ามันเคยเดินดีก่อนที่มันจะมาออกช่องนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่พอมาออกแล้วมันก็พลิกล็อกไปเลย
อืมครับมัน
ครับ หลักเคยมาหลักหน่วยมันก็ไป
ครับ
เอาหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยหมดเลย
ครับครับปู่ อืมครับมันมันออกออกช่องแล้วมันถูกแต่เลขวิ่งใช่ไหมครับปู่
ใช่
ครับ อืมปกปกติเลขเลขปู่นี่มันปกติให้หน่วยมันออกหน่วยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ให้หน่วยมันออกหน่วยเลย
อืมครับ
แต่ทีนี้มันไม่ออกเอาเลยมันหลุดไปเฉยๆอ่ะ
ครับครับปู่เมื่อกี้ให้หน่วยก็
หลักหน่วยหลักหน่วยนี่มันหลุดแหละสูงว่ามันเต็มติดติดจนมันหลุดใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
แต่ตัวที่มันมาก็คือตัวที่เราไปจับเน้นมัน ไอ้ตัวที่เราวางหลักสิบไปมันดันมาเป็นหลักหน่วยไง
อ๋อ ครับ ครับครับปู่
เราเราก็สงสัยทีนี้ทีนี้เรามาจับเอาหลักสิบไปเป็นหลักหน่วยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าสูตร
ครับ
สูตรมันเคยเดินมันอย่างนั้นเราจะสับเปลี่ยนเราต้องลองดูก่อนแล้วสองสามงวดเลยมัน ถ้ามันยังเป็นอย่างเก่าอีกอ่ะ มันก็ต้องจับเอาตัวหลักสิบที่เราวางหลักสิบไว้เป็นหลักใหม่เนาะ
อ๋อครับครับปู่ อืมแต่ว่าสำหรับแนวทางของปู่เนี่ย เอฟ ซี ก็ยังตามกันเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นล่างอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะลงทุนง่ายนะครับปู่
อืมแล้วก็มีคนบอกให้กำลังใจเยอะ
อืมครับครับปู่
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้ายังไม่เบื่อกันเนี่ย
<chuckles> ครับผม
ยังไม่เบื่อกันก็จะให้ไปเรื่อยๆว่าเขาจะเบื่อแหละ
ครับครับก็ ครับครับปู่ก็ลองเดินตามกันไปอีกสักสองสามงวดเนาะปู่เนาะ
ก็คนที่ตัดสินก็คือ เอฟ ซี แหละ
อืมครับครับปู่
ใช่แต่เขาบอกโอ้ไม่ไหวแล้วให้ทีไรไม่เข้าเลย
ครับครับ <chuckles>
ก็ค่อยเลิกแล้ว
ครับครับปู่ ครับก็คือว่าถ้ามันไปหลุดไปหลายๆงวดก็คือต้องมีการปรับเปลี่ยนสูตรอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เออ ใช่มันต้องปรับปรุงใหม่แต่ทีนี้มันยังติดอยู่ตัวอยู่ตัวหนึ่งก็เราก็เลยยังไม่กล้าจะเปลี่ยนมัน
อืมครับครับปู่
ถือถือว่ามันยังเดินอยู่อะ
ครับครับปู่ อืมครับแล้วงวดงวดนี้ปู่คำนวณได้ตัวไหนบ้างครับปู่
วันนี้นะเลขเด่นล่าง
ครับ เด่นล่าง
ศูนย์เจ็ดแปดสามตัวนี้นะ
ศูนย์เจ็ดแปด
อ่าเด่นล่างนะ
ครับปู่
ดึงเด่นดึงเด่นหลักหน่วย ตัว
ครับปู่เด่นหลักหน่วยครับ
อ่าดึงเจ็ดหลักหน่วย
เจ็ดหลักหน่วยครับปู่
ชุดเน้น
ครับปู่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดตัวเด่น
อ่าชุดเน้นนะ
ครับ ครับ
ชุดรองชุดกันศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ่า นั่นแหละที่แน่ๆแต่ว่า ปู่ก็รักเลขแปดนะเลขแปด
อืมครับ
ชุดแปดเจ็ดน่ะสวยทีนี้
ครับครับปู่
ที่ถ้ามันเคยถ้ามันปิ้นนะมันก็จะปิ้นตัวนี้แหละตัวแปดนี่แหละเนี่ย
อืมครับปิ้งยังไงครับปู่เป็นเป็นเป็ด
มันจะมันจะปิ้นเหมือนเหมือนว่าที่แล้วอ่ะสี่เงี้ยสี่สี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวแปดอยู่นะ
อ๋อ ครับปู่ ครับ
อืมงวดก่อนนู้นก็ อ่าอะไรศูนย์มันก็อยู่ตรงตรงเลขแปดอยู่เนี่ย
ครับปู่
ใช่ไหม
อ๋อ ปู่ให้ศูนย์หลักสิบแต่ว่ามันมาอยู่หลักหน่วยอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่
อื
ให้สี่หลักสิบแล้วมันก็ไปอยู่หลักหน่วยอีก
ม ครับครับปู่
อ่าแล้วงวดนี้แปดเนี่ยแบบแปดไว้หลักสิบเนี่ย
ครับ
มันจะไปทางไหน
อืมครับครับปู่
ถ้าถ้ามันไปถ้ามันไม่ไปไหนมันก็ออกตรงละ
ครับครับปู่
อืม
อืมถ้างั้นให้
ออกตรงแปดเจ็ด
ครับปู่
แปดเจ็ดเนี่ย
ครับครับปู่ อืมมีมีแค่สองตัวแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่สองชุดนี่แหละ
โอ้สองตัว <chuckles> ครับโอ้ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับปู่เลขมีสองตัวเนาะ
สองชุด อ่ามีแปดเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
ครับครับปู่
เพราะว่าที่วางไว้สามตัวเนี่ย
แต่ว่า
ธรรมดามันจะต้องเข้าสองตัวไง
ครับครับปู่
ที่วางไว้ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยธรรมดามันจะต้องเข้าสองตัว
อ๋อศูนย์เจ็ดแปด
ใช่
อืมครับครับ
ทีนี้เรามาดึงเรามาดึงหลักเรามาดึงหลักหลักหน่วยหลักหน่วยเราดึงเจ็ดที่เหลือศูนย์กับแปดนี่ก็เป็นหลักสิบ
ครับผม
นั่นแหละ
อืมครับแต่ว่า
คือ
คือคือคือตัวตัวที่ปู่เน้นปู่เน้นไปที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดใช่ไหมครับปู่
แปดเจ็ดนะ
แปดเจ็ดกลับกลับด้วยไหมครับปู่กันเจ็ดแปดเอาไว้ก็ดีเนาะ
แล้วแต่ เอฟ ซี อ่ะ
<chuckles> ครับครับ
อืมมันสองหางหนึ่ง
ผมก็วางไปตามสูตรอ่ะ
เออ ครับครับปู่
อืม
ครับถ้าเกิดไม่กลับเดี๋ยวออกเจ็ดแปดมาจะเสียดายอีกเนาะ
อืมก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมี
ครับครับปู่ อืมแต่ว่าเลขตัวนี้นี่ตรงใจแอดมินพอดีเลยครับปู่แปดเจ็ดเจ็ดแปด <chuckles>
อืม
ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับปู่
ไปตามสูตรแหละ
ครับ อืมก็คือส่วนหลัก
ก็
ปู่ปู่เน้นเน้นจะเน้นตัวแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดก็เอาไว้เป็นตัวรองอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
นะ ใช่ใช่เป็นตัวรองตัวกัน
อืมครับ
เผื่อเราชอบก็เล่นไป
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็เล่นมันตัวเดียวนั่นแหละ
อ๋อครับครับปู่ อืม
คือคือเน้นแปดเจ็ดใช่ไหมคะ
เออเน้นแปดเจ็ด
โอ้เม็ดเดียว
เน้นแปดเจ็ดตัวเดียว
ครับ อืมก็คือแต่แต่ละงวดนี่มันมันอยู่ที่ปู่จะคำนวณได้ใช่ไหมครับว่างวดไหนจะได้น้อยหางงวดไหนจะได้หลายหางงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็มีมีไม่มากก็ไม่เกินนี้ บางบางทีเราอาจจะถ้าจะเกินไปก็ไม่เกินสามชุด
อ๋อ อ๋อครับครับปู่
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีแค่นี้คือหมายความว่าเลขเลขที่เราวางไว้สามตัวข้างบนเนี่ย
ครับ
ที่เราวางไว้ว่าศูนย์เจ็ดแปดเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะมาสองตัวไง
อ๋อครับ
ก็ลองพิจารณาดูนะภายในเลขสามตัวเนี่ยตัวไหนมันสมควร
อืม ครับ ครับ
มันเหมาะ
อือฮึครับครับปู่อืมแล้วแล้วมันปู่ให้มาเป็นศูนย์เจ็ดแปดนี้เป็นล่างแล้วสาเราสามารถจับมัดรวมกันแล้วไปเป็นเลขบนได้ไหมครับปู่
ไม่รู้สิไม่อันนี้ หลวงปู่ไม่เคยทำ
อ๋อ <chuckles> ครับครับ
เพราะว่าเอาแต่ล่างอย่างเดียว
เผื่อ อ๋อส่วนส่วนใหญ่ปู่เป็นเน้นเป็นล่างใช่ไหมครับปู่
ใช่มันเป็นล่างอย่างเดียว
อืมครับครับ กลัวแบบท่านผู้ชมไปจับอันศูนย์เจ็ดแปดมัดรวมกันเป็นเลขสามตัวออกบนอย่างเงี้ยครับผม <chuckles> ครับ
อันนั้นก็ถือว่าฟุกไป
ครับครับปู่ ก็คือมันมันก็มีสิทธิ์
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ผู้ชอบนะ
ครับครับปู่ ก็คือมันมันก็มีสิทธิ์อาจที่จะไปออกบนได้อย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับปู่
มันมันบางทีมันก็มีส่วนเหมือนกันนะแต่ก็มันก็น้อยครั้งอ่ะ
อ๋อครับ
มันก็น้อยครั้งที่มันจะไปอย่างเช่นว่าเออถ้าเลขบนเลขล่างมันออกคล้ายๆกันนะมันก็มีสิทธิ์ไปได้
อ๋อครับครับผม อืมครับ
แต่จริงๆก็ไม่อยากสนับสนุนนะอะไรขึ้นบนหรอกเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้นะมันจะเสียเงินเยอะ
อืมมันก็จะหมดงบมันหมดเงินทุนเยอะนะปู่เนาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะเสียเงินเยอะ
อืมครับครับผม ก็คือของปู่นี่ก็คือชุดเดียวจบเลยไม่มีเพิ่มอีกใช่ไหมครับปู่
อืม ใช่ไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เปลี่ยน
อืมครับครับปู่ก็
เพราะเลขเพราะเพราะเลขสูตรมันเปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่เลขฝัน
ครับ ครับครับปู่
อืมอ่า
อืมก็ไม่ไม่เคยเห็นปู่ลงแนวทางความฝันสักทีเนาะส่วนใหญ่ปู่ลงแต่เป็นเลขศูนย์อย่างเดียว
ใช่ใช่ยังยังไม่ลงอ่ะต้องรอให้ฝันดีๆกัน
อ๋อครับครับผม
งวดไหนฝันดีแล้วจะบอก
ครับครับปู่ครับได้ครับผมเดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณงวดนี้นะครับ
อ่า
ครับผม
เอาก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะปังๆกันแล้วกันนะรวยๆกัน
ครับสาธุครับปู่ครับผม
อ่า
ครับครับผมแค่นี้ก่อนนะครับปู่สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
ปู่จ้า
เจริญพรเจริญพร
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ล่างอย่างเดียวนะคะ ก็คือให้มาแค่สองหาง แปดเจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ